ว่ายังไงเรียกอะไรแต่เช้าคุณ
บอกให้มาเอารางวัล
ให้มาเอารางวัลบ่
ใช่
รางวัลที่1เหรอ
ต้อง
ว้าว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  รางวัลที่1นะครับ หายไปตั้งหลายวันเนี่ยคุณไม่ได้มาคุณไปไหนมาครับ
เที่ยวอยู่สกล พาภรรยาไปเที่ยว
อ๋อ ครับ แล้ววันนี้ก็เอารางวัลที่1มา นี่เขาดูยังไงนะเวลาเขาดูเลขเขาดูจากเลขไหนไปหาเลขไหนอ่ะ เขาเรียกเขาไล่จากไหนอ่ะเวลาเขาดูอ่ะ
ก็แล้วแต่ ว่าก็จะชอบอะไร หลักหนึ่งก็อยู่นี่
หลักหนึ่ง
หลักหนึ่ง
อ๋อนี่คือหลักหนึ่ง
ใช่ไหมจะไล่ แต่งวดแต่ครั้งนี้ติดแบบมั่ว ก็เป็นแต่ก่อนจะติดเป็นหลักของมันเลยจะดูง่าย
อ๋อนี่ไง01 02 03 04 1 0แล้วก็ไล่มาเนี่ย13 14 15 16 17 18 19อันนี้ก็ฝังเลข2นี่23นี่20 36 37 38 39 4 1 2 3 4 4 7 8 9 5 4 3 4 5 6 6 7 8 9 7 4 7 3 4 7 8 6 8 9 10 9
งวดนี้ 28ดังมาก
28ดังมาก
28ดัง
มาจากไหนพอจะทราบที่มาไหมครับ
ซ้ำกันแต่ลูกค้าสั่งเยอะมาก
สั่งเยอะมาก
กับ43
28กับ43
ใช่
สุด
อะไรคุณ
<laughs>
คุณมาเอารางวัลที่1หรือเปล่า
ว่า ว่าอาคิดลุงวัน
อะไรนะ
แค่นี้ พี่เสือแค่นี้ คนนี้นี่เป็นตัวอังกฤษนี่
คุณนุ่น
เออ
คุณนุ่นอยู่อเมริกา
ใช่
ว่า
อ่ะคุณนุ่นไปจัดให้เลย มีอีซีคนนี้
อะไรจะซื้อลอตเตอรี่กับลุงมนเหรอ
เออมาเอาคลิป
ฮะ
<laughs>
มาเอาอะไรนะ
<laughs> เอาคลิปภายในไปหลายวันติดแน่
หายหน้าไปหลายวันจะเอาคลิปเสร็จแน่
อ๋อมาเอาคลิปโอ้นึกว่ามาเอาติ๊บอะไรลุงมนยังไม่ถูกหวยเลย
<laughs> บิว เอาเลขอะไรดีเนาะทุกคนนะฮะ ใครสนใจเลขอะไรบอกมาได้นะครับบอกมาได้นะครับ
คนเยอะเนาะ
ยูทูบเบอร์เยอะ เมื่อวานมากันทุกช่องเลยยูทูบเบอร์เมื่อวาน
เหรอ โอ้ มากันทุกช่องเลย
เมื่อวานเยอะมาก กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำ ให้ถูกรางวัลสักทีเถอะองค์ปู่เนาะวันที่1นี้1 มิถุนายนนี้นะครับ